ลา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  เช้านี้เป็นเช้าที่สดใสดีนะเดีย สัตว์ทดลองที่ฉันทำไว้ใหม่ก็ เฮ้ยทุกคนได้มาเห็นพร้อมหน้ากันนี่ฉันตื่นเต้นมากเลยแต่ตอนนี้นะ <laughs> นี่สัตว์ทดลองของฉันตัวใหม่เนี่ยเป็นคล้ายๆหมาเลยหมาปั๊กหมาปั๊กกันนะ ใน คล้ายๆเรื่อง Poppy Playtime Puppy อะนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูเลย <laughs> โอเคพร้อมนะเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูแล้วอาหารพร้อมกัน ตัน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  เอ๊ะ หายไปไหนเนี่ย โอ้ my god หายไปไหนเนี่ย เป็นไปได้ยังไง โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่นั่นนั่นวิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ my god โอ้ยตายเถอะไปไหนแล้วเนี่ย โอ้วิ่งไปทางบ้านชายก็บันดี้ดิโอ้ตามทันไหมเนี่ย
5 minutes later.
โอ้ตายไม่ทันเนี่ยมันหายไปช่วงบ้านชายเกิลพอดีเลยทำยังไงดีนะ อย่างนี้เราต้อง โทรหากรมปศุสัตว์โทรหาป่าไม้ แล้วก็บอกว่าบันนี่เป็นคนแจ้งดีกว่าไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันโอเคโอเคโอเคทำนั้น
โอ้ นี่ใครเอาเจ้าน้องหมามาวางไว้ตรงนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนเจ้าหมาปั๊กเลยน่ะ โอ้แต่ว่าตัวยาวๆแปลกๆ ตัวยาวๆเหมือนหนอนแต่หน้าเหมือนหมาปั๊ก เอ๊ะฉันก็เรียกว่าอะไรดี หมาหนอนปั๊ก หนอนหมาปั๊ก หมาหน้าหนอนปั๊กหรือหนอนหน้าหมาปั๊กอะเอ๊ะชื่ออะไรดีนะ ว่าแต่ทำไมถึงมาอยู่ตรงหน้าบ้านชายเกิลได้เนี่ยมาทำหน้าเอ็นดูเอ็นดูอยู่ตรงนี้หน้าตาน่าเอ็นดูจริงๆเลยเหมือนอยากจะให้ชายเกิลเลี้ยงน่ะ เอาไงดีนะเอาไงดี โอ้ งั้นชายก็ว่า ขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก่อนแล้วกันรู้สึกยังไม่ค่อยไว้ใจ
มาแล้วครับรถสไลด์อะครับ
โอ้
สวัสดีครับคุณผู้หญิงกับผมมาจากกรมปศุสัตว์นะครับ
เอ๊ะมาจากกรมปศุสัตว์แล้วยังไงคะ
มีคนแจ้งข่าวไว้ว่าตรงนี้เนี่ยมีสัตว์ที่คุ้มครองพิเศษนะครับแล้วก็อีกทั้งผมยังได้รับนะครับการมอบหมายจากกระทรวงป่าไม้และสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติและพันธุ์พืชนะครับ คุ้มครองสัตว์นะครับ ว่า ตรงนี้มี สัตว์คุ้มครองพิเศษอยู่แต่ว่าผมไม่เห็นเลยว่าอยู่ตรงไหน
เอ๊ะ เอ้ยเฮ้ย หรือว่าจะเป็นตัวนี้
อืม
เอ้ย
มันมีไหมครับคุณผู้หญิง
เงียบไปก่อนเงียบไปก่อน ไม่เห็นคะ
พอดี บ้านตรง่ข้ามเขาแจ้งมานะ
เออมันตกข้าม บ้านเลขที่8เหรอคะ
อ่าใช่ครับบ้านเลขที่8เขาแจ้งมา
โอ้
สรุปมีไหมคุณผู้หญิงมีไหม
เออ เออตอนนี้ยังไม่เห็นแต่ถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวจะบอกค่ะ
โอเคถ้าเห็นแล้ว
เอาไปแจ้งได้ที่ไหนคะ
บอกด้วยนะแจ้งไปที่บ้านตรงข้ามก็ได้
โอเคค่ะโอเค
โอเค ไปแล้วนะ
เออสภาพรถสไลด์ฉันก็เพิ่งเคยเห็นนั้นเนี่ยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
โอ้ซิ่งนะรู้สึกปวดตูด
เออ เฮ้ย เจ้าหนูนี่เป็นสัตว์ คุ้มครองสัตว์อะไรนั่นเหรอ เอ๊ะแต่เขายังไม่เห็นแต่บันนี่เป็นคนแจ้งเหรอแต่บันนี่ยังไม่เห็นเลยนะว่าชายก็ เจอเจ้าหนูตัวนี้อยู่ตรงนี้น่ะ เฮ้ โอ้ รถใครผ่านมา โจ
สวัสดีครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ครับ
ร โอ้มาซะเหมือนโจรเลย
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ <coughs> กรมปศุสัตว์แจ้งมาว่าตรงนี้น่าจะมีสัตว์คุ้มครองพิเศษอยู่ผมก็เลยมาสังเกตให้แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
เอ๊ะ อ่า มันก็แบบว่า
จริงๆนะผมไม่ใช่หรอก ผมคือหน่วยศูนย์ราชการลับ
ไม่มีค่ะฉันก็ได้
ไม่มีเหรอ ไม่เป็นไรถ้ากัน ถ้ามีก็ฝากบอกบ้านตรงข้ามด้วยนะ
อาจจะมีเดี๋ยวบอกบ้านตรงข้ามให้ค่ะ โอ้ เริ่มดูไม่น่าไว้ใจและ เอ๊ะ เจ้าหนูนี้ดูแบบว่า มีแต่คนต้องการนะฉันก็ว่ามันจะไม่ปลอดภัยเอาฉันก็จะต้องเก็บเป็นความลับ เพื่อรักษาชีวิตของเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาก็ได้เจ้าหมาปักน้อยตัวนี้เอาไว้ เอ๊ะไปซ่อน ซ่อนไว้ตรงไหนดีนะโอ้ยจับไม่ ไปซ่อนซ่อนซ่อนเข้ามุมไปก่อนเดี๋ยวคนเห็นนี่แอบไว้ตรงนี้นะเจ้าหมาน้อย เจ้าหมาปักน้อย เออ คนมารถพิเศษอีกแล้วฟังไม่รู้เรื่องด้วยตัวนี้น่ะ แต่เดาไม่ได้ไม่ยากก็คงแบบว่าจะมาตามหาเจ้าหมาอ๋อไม่ได้ตามหาอะไรจะมาตามหาสัตว์พิเศษปกครองพิเศษอะไรนั่นใช่ไหมน่ะ ไม่มีตรงนี้ไม่มีใครทั้งนั้นไม่มี ถ้ามีเดี๋ยวจะบอกไม่มี ฟิวไปอีกหนึ่งหน้าตารถประหลาดมาจากองค์กรเดียวกันชัวร์ๆและทำเนียนเป็น มาคนละรอบ เอ๊ะ โอเค งั้นเพื่อรักษาชีวิตเจ้าหนู ฉันก็จะไม่บอกฉันก็จะไม่บอกฉันก็ว่าเจ้าหนูนี่ต้องหนีมาแน่ๆเลยนะ อยู่ตรงนี้ไปปลอดภัยหายห่วง โอเค รับแขก ต้องมีคนมาอีกแน่นอน ต้องมีคนมาอีกแน่นอน
ฉันก็จะคุยอะไรกับใครนะคนเดียวตั้งนานแล้วนะ
ฉันต้องถามก่อนบันนี่เธอได้แจ้งอะไรใครไปหรือเปล่า
ไม่มีเลยนะไม่ได้แจ้งเลย ไม่ได้แจ้งเลยนะ
ไม่มีจริง
แจ้งว่าแต่แจ้งอะไรเหรอ
ก็เห็น
ฉันเห็นเธอคุยอะไรคนเดียวตั้งนานแล้วนะเมื่อกี้
ฉันไม่ได้คุยคนเดียวมีคนมาคุยกับฉัน
ไม่เห็นมีอะไรเลยอึ๊บตัวก็เตี้ยด้วย
เห็นเขาบอกว่าบ้านตรงข้ามซึ่งก็คือเธอเป็นคนแจ้งว่าที่บ้านฉันมีสัตว์ปกครองสัตว์คุ้มครองพิเศษอยู่น่ะ
เป็นไปไม่ได้ไม่ได้เพิ่งตื่น
เอ๋ แล้วทำไมเขาบอกว่าถ้าฉันเจอก็คือให้บอกเธอ
ไม่รู้แฮะอ้าชิวโอ้ตายแล้วแย่เดี๋ยวก็ขอไปจามในห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
เอ๋เรื่องราวมันลึกลับซับซ้อน ใครกันแน่ที่เป็นคนโกหก โอ้งั้นฉันก็ต้องเอาเจ้าหนูตัวนี้ไปเก็บไว้ที่ปลอดภัยก่อน โอ้ย เพราะว่าอยู่ข้างนอกดูถ้าจะไม่ปลอดภัย มันดูต้องการความช่วยเหลือไม่งั้นคงมาไม่ถึงบ้านชายเกิลหรอก ปิดปิดปิดเฮ้ย อ๋อ ได้แล้วมีคนรู้คนเห็นแล้วอ้าว เธอจะเอาไปไหน
ฉันไปสืบมาว่าตัวนี้แพงมากเลยนะชายเกิลมีแค่ตัวเดียวในเมืองนี้เท่านั้นน่ะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่เราเอาไปขายได้นะตึกด็อกเตอร์รับซื้ออยู่
โอ้แต่เจ้าหนูตัวนี้มันดูแบบว่าน่าสงสารมากเลยนะมันดูแบบว่าต้องการความช่วยเหลือมันดูอยากมาอยู่กับเรานะมันอาจจะหนีมาก็ได้
ถึงด็อกเตอร์รับซื้อนะชายเกิลให้เยอะมากเลยนะเราจะรวยนะ
เท่าไหร่บอกมาก่อน
10 ล้าน
โอ้
10 ล้านค้านะเธอเอาไปล้านหนึ่งจะเอาล้านหนึ่ง
เฮ้ย ฉันจะเอามาทำอะไร
ไม่ใช่10 ล้านบาทให้เยอะมากเลยชายเกิลไปเร็ว
เย้ยความตั้งใจที่ฉันจะช่วยเจ้าหนูตัวนี้มัน จะมาลายหายสิ้นไปได้ยังไงกัน
เราสามารถช่วยเจ้าหนูนี้ได้ด้วยการให้ด็อกเตอร์ชายเกิลเธอดูสิมันคือตัวอะไรน่ะหมาก็ไม่ใช่หนอนก็ไม่เชิงน่ะเจ้าพุดเดิ้ลก็ไม่ถูกขาเขอก็ตัวเล็กนิดเดียวเองมันไม่ใช่สัตว์ทั่วไปหรอกฉันว่าต้องเป็นตัวที่ด็อกเตอร์สร้างขึ้นแน่นอนเลยนะ
อ๋อ แต่ว่า
ไม่งั้นเขาจะตามหาทำไมล่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่หล่นมาจากฟากฟ้าเหรอหล่นมาตอนไหนนะไม่เห็นจะรู้เลยชายเกิลเอาจริงๆนะฉันว่ามันต้องเป็นแบบนั้นชัวร์เลยนะ
โอ้แต่ฉันต้องการจะปกป้องมันนะโอ้เอ้ย เฮ้เฮ้มันเดินขาเดียวนะบันนี่
มันไปไหนอะมันเดินขาเดียวเหรอ
ไอ้มันเดินสองขาไม่ใช่ขาเดียว
นี่ ใช่ชายเกิลฉันว่าเป็นของด็อกเตอร์ชัวร์เลยเราไปคืนเขาแถมเราได้ตังค์ไม่ดีเหรอ โอ้ อะไรเนี่ยมาตอดจังเลยเฮ้น่ารักจักรจี้
เออเออเออ
เออจักรจี้แฮะไอ้พออย่าไม่เอาแล้วไม่อ้า
เออเห็นไหมฉันบอกว่ามันอ่านเอา มัน น่ารักเออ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 มันไม่ได้น่ารักอย่างที่คิดนี่ จับเอ้ย อย่าหยุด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  เอาไงดีฉันก็เอาไปคืนก็ได้โอ้ไหนไหนเอาไปคืนเอาไปคืนที่ไหน ที่ไหนที่ไหนที่ไหนบันนี่เร็วเร็วเร็วจะบอกมันเร็ว
พาฉันไปโรงพยาบาลก่อนดีไหมเนี่ย
เออโอเคโอเคโอเคงั้นพาบันนี่ไปโรงพยาบาลก่อนแล้วถ้าไอ้เจ้าตัวนี้มันหายล่ะอ้าว เออ อ่าไปแล้ว มันไปแล้ว
อย่าไม่ห่วงเลยฉันจะใช้แรงเฮือกสุดท้ายไปขวางมัน เออ เออเออ โอ้ โอ้ ไปไม่ถึง